มาแพ็กแจ็คเฮ้ยทำไมตัวมันตัวเล็กจังวะ <laughs> ดูท่าวิ่งดิดุกดิกดุกดิก เพิ่งเคยเล่น skin นี้ครั้งแรกนะแต่ดูไปดูมาก็เท่นะโดยเฉพาะรองเท้าเนี่ยรองเท้าเกียร์ถ้า warp เปลี่ยนปะวะ ถ้า warp ไม่เปลี่ยน แต่ก็เท่อะเออไม่ค่อยเห็นใครใช้ skin นี้เลย เจอไอเดีย
Who's next?
เออ หวดปะล่ะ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  เฮ้ยวีโก้มาเอ้าเราโดนป้อมตีชิบหาย อะไร รอมันพุ่งมา โอ้ แฟดก็ได้ เจนวีโก้ <laughs>
It's on.
ฮอกกี้ skin นี้แม่งน่ารักอะ <laughs> น้องหมาเวลากดขำแม่งใส่ตูดอะ ไหวไหมไพ่ ดูเดือดว่ะเรียนอื่นแม่ง เออ ไอเรียมันจะสู้แจ็คยังไงวะเนี่ย ต้นเกมสู้ไม่ได้นี่ late game นี้ยิ่งไปใหญ่ โอ้โน วีโก้มาเฮล โอ้ตายอ่ะ อือหือเดี๋ยวก่อน late game จะไล่ทุบหัวแตกทั้งหมดเลย อุ้ย เอ้ยเอ้าแฟดไปไหนอะ <laughs> มีซิน หยุด อ๋อ มา เออ comeback comeback เล่นล่างไหวเปล่า เซรีไล่ยิง โอ้โห วิ่งโคตรเร็ว จะเอาอะไรไปรอด ขี่สเก็ต ต้องซื้อสเก็ตมาใส่แล้วนะ ไคสะ นอ double kill ด้วย คอกี่มีแพ็กเกจ มีคนปล่อยเล็บวะ ได้ตังค์คนเดียว รวยเลย รูนคิงทินิตี้ไป เกมนี้ที่มันไม่มีแท้งเลย เอ้ย มีคนหิววอร์ด วีโก้อยู่ล่าง ดึงมันเข้าป้อมไพ่สวย เรดี้ข้างหลัง โอ้โห อันติซีเรียน อุ้ย สวนว่ะ อันติ สวนว่ะเย็ดแค่ เก็บหมดแล้วเนี่ย ยิงดีๆ สวยมาก เอาเรื่องว่ะในล่างเหรอ <laughs> อันติ W ยืนออโต้ กี่ตัววะเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ยืนตีเฉยก็ชนะละ ลึกไปแล้วเพื่อน เอ้ย มาแล้ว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  อ้าวยังไม่ได้อันตีเหรอ ตั้งชื่อ skin นี้ว่า skin บ้องข้าวหลาม <laughs> เฮ้ยมัน teleport วะ โอ้โหเฮ้ยเอางี้ดี บวกเลยบวกเลย เตะสวยวาลิซิน ไปไหน เบะ โอ้โหพวกมึงขยันแฟดจังวะฮัลโหล <laughs> โดน minion ตีตาย ไปวารอนวารอน เฮ้ย ใครทะเลอ่ะ โอ้ยไอเดียมันพิ้วจัดเลยวะ ไอเดียคิง <laughs> ลิซินสมัยวอล ชามทีหายไปเลยวะรู้สึกมันชามนานขึ้นวะ หรือผมคิดไปเอง โอ้ โห โดนอะไรวะ หายไปไหนหมด Triple kill ไป ยังไม่ได้เปิดอันตีเลยอ่ะ ปิว <laughs> โคตรแรง พี่ชื่อ
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town.
โอ้โคตรเท่เลยว่ะ ท่านี้
And you're too far away, you're too far away to help me now.
ไหนวะ
So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the Slow, I'm full speed ahead. Full speed ahead.
โอ้ยไป
Full speed ahead. I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night.
<laughs>
But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me
เดี๋ยวเด้อ
รอร้านได้ปะเดี๋ยวรอร้านให้
now.
มันไม่มีสมัยเหมือนกัน
รอเลย
<sighs>
รอเลย
เท่าไหร่ละ9,000
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นไปแล้ว ยอมตายเลยก็ได้นะแต่ออโต้ลาละ โอ้ยได้หมดโอ้โหโคตรสวยแบบนี้
Full speed now. Full speed, got the pedal down. Full